ความนิยมของฟังยูเอ็นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากความสัมพันธ์ของอีวี ตอนนี้มีการเปิดเผยว่าเขาได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งแล้วความนิยมของเขาก็เพิ่มมากขึ้นแน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือฟังยูเอ็นยังคงดูดีอยู่มากแม้ว่าเธอจะไม่ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังแต่เข็มขัดของเธอก็สวยงามเช่นกันนอกจากนี้เธอยังมีบุคลิกที่น่ารักและเธอก็มีความรู้สึกเหมือนน้องสาวคนเล็กข้างบ้านพระเจ้า พี่สาวคนนี้เก่งเกินไปไม่ใช่หรือเธอเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งโดยตรงตั้งแต่อายุสิบหกปีเป็นคนที่ไม่จำเป็นโต้ องสอบเข้าวิทยาลัยด้วยซ้ำ เมื่อเทียบกับเธอฉันรู้สึกว่าฉันอยู่มานานกว่ายี่สิบปีเอิมมอมอใครว่าไม่ใช่ฉันเคยเป็นลูกของครอบครัวคนอื่นแต่เมื่อเทียบกับหยวนเซินแล้ว ฉันยังแย่กว่าเล็กน้อยนี่คือลูกของคนอื่นหยวนเซินคนดีนี่คือเทพเจ้าหรือไม่ใครจะรู้ว่าจริงหรือไม่คนที่ตอนนี้มีหนึ่งร้อยห้าสิบโมและไม่สร้างร่างหนึ่งทำไมโมแค่นี้ล่ะจริงไหมที่การพูดบนอินเทอร์เน็ตไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยฉันคิดว่าถึงแม้การเข้าเรียนในวิทยาลัยตอนอายุสิบหกปีจะดีมาก แต่ก็ยังไม่ถึงระดับที่เหลือเชื่อใช่ไหมไม่ใช่ว่าไม่มีอัจฉริยะในสมัยนี้ หญิงสาวในห้องข้อมูลต้องอิจฉาแน่ๆถึงยังไงเธอก็มีอีวุยที่ทรงพลัง เธอสวยและมีผลการเรียนดี เธอคือผู้ชนะในชีวิตอย่างแน่นอนคนดีนี่คือการชาร์จแล้วฉันต้องแสดงให้เห็นว่าเด็กในครอบครัวของฉันที่เล่นเกมทุกวันคนอื่นเรียนหนักในขณะที่เล่นเกมได้อย่างไร ไม่น่าแปลกใจครั้งนี้ฟังยูเอ็นจ่ายจริงไม่จำกัดเฉพาะแฟน pokemon แม้แต่คนที่ไม่เล่นเกมก็รู้จักฟังหยวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองที่กังวลเกี่ยวกับผลการเรียนของบุตรหลานใช้ตัวอย่างของฟังยูเอ็นเพื่อดุด่าว่าลูกของพวกเขาเป็นบ้าเป็นเวลาหนึ่ง สักพักเด็กที่มีผลการเรียนไม่ดีในเครือข่ายทั้งหมดต่างก็ไม่พอใจฟังยูเอ็น ลูกของคนอื่นระลอกนี้อาจกล่าวได้ว่าเต็มไปด้วยความร้ายแรงโดยตรงโฆษณาเซียวหยวนเจ้าจะลุกเป็นไฟซิสเตอร์โจพูดกับฟังยูเอ็นที่อยู่ข้างๆเธอด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของงอเธอว่าวันนี้ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะเป็นเพื่อนกับ เอ็ม อี จี เอ Scholar ได้ฟังยูเอ็นตกตะลึงงออยู่ครู่หนึ่งจากนั้นหน้าแดงเล็กน้อยและพูดว่า เอ็ม อี จี เอ Sweeper หรือบางอย่างน้องสาวโจคุณพูดเกินจริงมีคนมากมายที่ดีกว่าฉันยังไงก็ตามในบรรดาคนที่เรารู้จักคุณเก่งที่สุดได้เซียวไม่ก้อง จากนั้นเธอก็พูดอย่างกระตือรือร้นยังไงก็ตามไม่มีอะไรทำแล้วทำไมเราไม่ตั้งทีมและไปที่ pokemon เซ็นเตอร์เพื่อรับภารกิจในการเอาชนะรอคิสผู้ชายคนนั้นซันฮองเกือบจะหนีไปกับมันแล้วมาก่อนและรอคิสก็คงไม่ทำสำหรับผู้ที่ปล่อยให้อีวุยของเซียวหยวนไปอย่างง่ายดายแทนที่จะรอให้พวกเขามาหาเราทำไมไม่ลองริเริ่มดูล่ะทันทีที่แถลงการนี้ออกมาพี่สาวโจและฟางหยวนเห็นด้วยในทันทีดังนั้นผู้หญิงยังสามารถเก็บความแค้นได้ในบางครั้งไปกันเถอะซิสเตอร์โจหยิบไม้เซลฟี่ขึ้นมาแล้วพูดกับกล้องว่าพี น่ะน้องตามคำกล่าวที่ว่าไม่มีวันเป็นพันวันที่จะป้องกันหัวขโมยเราต้องริเริ่ม พูดสิเด็กหญิงทั้งสามคนมุ่งหน้าไปยัง pokemon เซ็นเตอร์ในเซี่ยงไฮ้อย่างมีความสุขบังเอิญในเวลานี้ pokemon เซ็นเตอร์เพิ่งสร้างงานที่เกี่ยวข้องกับรอคิส ว่ากันว่าครั้งหนึ่งมีคนเห็นสมาชิกของทีมรอคิสแอบอยู่ในสวนสาธารณะอาจจะมีการสมร่วมคิดกันจึงอยากหาคนมาสอบสวนงานไม่ใช่เรื่องยากแต่ซิสเตอร์โจและคนอื่นๆไม่ได้เลือกและรับช่วงต่อโดยตรงแล้วผู้หญิงทั้งสามนั่งแท็กซี่และตรงไปยังสถานที่ปฏิบัติภารกิจโฆษณาสวนสาธารณะขนาดเล็กใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้ตอนนี้เป็นเวลาพลบค่ำแล้วและป้าแก่ๆบางคนที่กิ นอข้าวเช้าก็เต้นระบำในสวนแล้วณขณะนี้ พี่สาวตาเฉียบคมจู่ๆโจก็เหลือบไปเห็นร่างในชุดเครื่องแบบของร็อกเก็ตแวบว่าไปไม่ไกลฉันเข้าใจแล้วเชสทันใดนั้นใบหน้าของเธอก็ตื่นเต้นและหลังจากเรียกลูกสาวคนที่สองที่อายุข้างๆเธอก็รีบวิ่งตามร่างนั้นไปอะเดี๋ยวก่อน เมื่อเห็นเช่นนี้เดเซียเมและฟังยูเอ็นก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำตามในที่สุดพวกเขานำ เอ็น พี ซี ธรรมดาของทีมร็อกเก็ตกลุ่มเล็กๆออกมาและช่วย pokemon บางตัวไม่ให้ถูกจับโดยทีมร็อกเก็ตหลังจากเห็น pokemon เหล่านั้นที่มีแผลเป็นและมองดูด้วยความกลัวซิสเตอร์โจและทั้งสามยิ่งไง มาพอใจร็อกเก็ตในทันทีจริงหรือเช่นเดียวกับในเกม ทีมร็อกเก็ตเป็นองค์กรชั่วร้ายฉันไปแล้ว pokemon พวกนี้น่าสงสารเกินไปไหมทรมานแบบนี้ศูนย์งั้นใครที่ร้องให้เข้าร่วมร็อกคิสก่อนหน้านี้ดูสิร็อกคิสเป็นองค์กรที่ชั่วร้ายทำไมเข้าร่วมกับพวกเขาไม่นี่มันเป็นแค่เกมมีคนดีและก็มีคนร้ายนอกจากนี้เราจะไม่ละเมิด pokemon ถ้าเราเข้าร่วมอย่าโกรธเรา ถูกต้องฉันเข้าร่วมกับร็อกเก็ตเพียงเพื่อเห็นแก่สัตว์ร้ายโอเคอย่าโทษฉันเข้าร่วมอลิอานมันไม่ดีเหรอบิสคุณไม่เชื่อในสิ่งที่จีโอวานีพูดจริงๆเหรอที่ไหนมีพระแม่มากมายจริงๆโฆษณาไม่น่าแปลกใจ หลังจากเห็นฉากนี้ผู้เล่นอาริอาร์และผู้เล่นร็อกคิสในห้องถ่ายทอดสดก็ทะเลาะกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่เป็นเรื่องปกติเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเกมไหนผู้เล่นจากค่ายต่างๆไม่เคยเป็นมิตรกันเช่นอาริอาร์และฮอร์นิเวลออฟวอร์คราฟก็ได้ได้อย่าเสียงดังซิสเตอร์โจพูดด้วยความปวดหัวในเวลานี้สิ่งที่ เอ็น พี ซี ของร็อกคิสไม่เกี่ยวข้องกับผู้เล่นแต่ถ้าฉันพบผู้เล่นร็อกคิสฉันจะสอนบทเรียนให้เขาอย่างแน่นอนท้ายที่สุดตอนนี้เราอยู่คนละค่ายอย่างไรก็ตามตอนนี้มีร็อกคิสกี่ตัวในห้องถ่ายทอดสดหักหนึ่ง ทันทีที่แถลงการนี้ออกมาหน้าจอในห้องถ่ายทอดสดเต็มไปด้วยหนึ่ง เอส คนดีคนที่ไม่รู้เรื่อง สี่จุดหนึ่ง คิดว่าฉันเป็นฐานบ้านของ Rocket Sister โจทำได้ดีมากในการเปลี่ยนหัวข้อในระลอกนี้กระจายสงครามดุด่าที่กำลังจะปะทุออกมาแต่ที่อื่นมันแตกต่างกันความขัดแย้งระหว่างผู้เล่นอาริอาร์และผู้เล่นทีม Rocket เริ่มปะทุขึ้นบนท้องถนนคุณสามารถเห็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งได้ทุกที่ในปัจจุบันพันธมิตรเสียเปรียบท้ายที่สุดแล้วไม่มีข้อกำหนดในการเข้าร่วมอาริอาร์แต่มีข้อกำหนดสำหรับความแข็งแกร่งในการเข้าร่วม Rocket ดังนั้นผู้เล่นอาริอาร์ส่วนใหญ่เป็นมือใหม่หรือ pokemon ยังไง มาแข็งแกร่งและ Rocket เกือบทั้งหมดเป็นผู้เล่นมืออาชีพ ในบรรยากาศแห่งการแข่งขันซึ่งกันและกันนี้โดยไม่รู้ตัวหนึ่งเดือนผ่านไปชูนั้นยังตัดสินใจที่จะประกาศข่าวของ ยู จี ไอ โอ เอช Theatrical Movie สำหรับคำเชิญของชู เอ็น เอ เอ็น บิงบิงตกลงโดยไม่ลังเลเลยเรื่องตลกเทพชายเชิญเขาไปทานอาหารเย็นคุณต้องคิดเรื่องนี้ด้วยเหรอคุณต้องไปแล้วทั้งสองยังคงสนทนากันต่อไปในไม่ช้าทั้งสองก็เหมือนเพื่อนทั่วไปที่รู้จักกันมาหลายปี ชื่อเรื่องยังเปลี่ยนจาก President ซี เอช ยู และ Miss Bing Bing เป็นชูแนนและบิงบิงนี่เป็นเรื่องปกติเช่นกันหลังจากคนสองคนผู้ชายสนใจผู้หญิงมากกว่าและผู้หญิงก็น่าสนใจสำหรับผู้ชายถ้าความคืบหน้านี้ไม่รวดเร็วจะมีผีโดยไม่รู้ตัวหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก๊อกก๊อก มีเสียงเคาะประตูจากนั้นเสียงของโรสดังขึ้นประธานชูคุณเข้ามาได้ไหมผู้ช่วยตัวน้อยยังคงตื่นตัวอยู่อย่างน้อยบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้อาจเกิดขึ้นข้างในดังนั้นเขาจึงไม่ได้เปิดประตูทันทีแต่ถามก่อนแต่ชูหนานไม่ใจร้อนอย่างที่เธอคิด นอกจากนี้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวยังไม่เพียงพอสำหรับเขาในการแสดงรอหลังแถลงข่าวจบค่อยว่ากันเรื่องแบบนี้เข้ามาชูหนานพูดด้วยรอยยิ้มเบาๆโฆษณาแตกพร้อมกับเปิดประตู โรสเดินเข้ามาจากข้างนอกหลังจากที่เธอเข้ามาเธอก็มองไปที่บิงบิงซึ่งแต่งตัวอยู่ในสภาพดีเป็นอย่างแรกด้วยความอยากรู้อยากเห็นจากนั้นจึงพูดว่าคุณชูใกล้หมดเวลาแล้วเราเริ่มโพสต์การจากไปได้ไหมงั้นไปกันเลยชูหนานพยักหน้าเมื่อได้ยินสิ่งนี้ยืนขึ้นและพูด หากคุณทำสิ่งต่างๆให้เสร็จเร็วกว่านี้คุณยังสามารถพูดคุยเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างชายและหญิงกับบิงบิงได้เร็วกว่านี้ในห้องโถงค่ะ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 ด้วยการปรากฏตัวของชูนั้นเสียงของบานประตูหน้าต่างก็ไม่มีที่สิ้นสุดและแสงแฟลชทุกชนิดเกือบทำให้ชูนั้นตาบอด แต่ยังไงก็ตามฉันเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาหลายครั้ง ดังนั้นชูหนานจึงค่อนข้างชินกับมันและเขาไม่ได้หลับตาหรือขยับตัวหลบเพราะแสงแฟลชเหล่านั้นหนึ่งเขายังมีสัมภาระไอดอลอยู่บ้างคุณชูนั้นคุณมีการประเมินบ็อกซ์ออฟฟิศของภาพยนตร์ ยู จี ไอ โอ เอช หรือไม่ คุณคิดว่ามันมีโอกาสที่จะแซงหน้าภาพยนตร์แอนิเมชันของ pokemon คุณชูอนิเมะละครของ pokemon ทำรายได้ทะลุ หนึ่งหมื่น ล้านในที่สุดคุณมั่นใจหรือไม่ว่าแอนิเมชันละครของยูกิโอจะไปถึงระดับนี้ด้วยคุณชูนั้นภาพวาดที่สองจะออกเมื่อไหร่คุณกำลังดำเนินการอยู่หรือไม่ คุณชูนั้นก่อนหน้านี้มีคนถ่ายรูปคุณกับโจน้องสาวผู้ประกาศข่าวโปเกมอนโกที่รู้จักกันดีที่เข้าและออกจากโรงแรมด้วยกัน ตอนนี้คุณสองคนมีความสัมพันธ์กันอย่างไรคุณเป็นคู่รักหรือไม่ช่วงเวลามีเสียงพูดคุยในห้องโถงทำให้หัวของชูหนานดังเล็กน้อย แน่นอนว่าการแถลงข่าวดังกล่าวจะถูกถ่ายทอดสดด้วยสามีสามีปรากฏตัวเฮ้สามีฉันยังหล่อขนาดนี้โฆษณาหัวหน้าชูหนานปล่อยเร็วกว่านี้ได้ไหม ฉันมาสายหน่อยรอให้บ็อกซ์ออฟฟิศของภาพยนตร์แอนิเมชัน ยู จี ไอ โอ เอช แซงหน้า pokemon หยุดฝันไปข้างบนได้แล้ว อย่างไรก็ตาม คำถามสุดท้ายจากนักข่าวในตอนนี้คือสิ่งที่ฉันต้องการถามสามีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพี่สาวโจเป็นอย่างไรผู้คนเกือบหนึ่งร้อยล้านคนหลั่งไหลเข้ามาในห้องถ่ายทอดสดซึ่งแสดงให้เห็นว่าความนิยมของชูนั้นนั้นน่ากลัวเพียงใดในตอนนี้เงียบถ้ายังเป็นเช่นนี้ฉันจะออกไปโดยตรง ชูนั้นหยิบไมโครโฟนขึ้นมาและพูดพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อยหวดเกือบจะในทันทีนักข่าวทุกคนที่เพิ่งยืนขึ้นและถามเสียงดังต่างก็นั่งลงเหมือนเด็กดีให้ฉันตอบคำถามสองสามข้อที่คุณตั้งขึ้นมาตอนนี้แล้วฉันจะเลือกนักข่าวสองสามคนมาตอบ เมื่อเห็นสิ่งนี้ชูนั้นพยักหน้าด้วยความพึงพอใจจากนั้นพูดว่าคำถามแรกเกี่ยวกับ Box Office สุดท้ายของ ยู จี ไอ โอ เอช Strike ภาพยนตร์แอนิเมชันดังนั้น Box Office จะแตะหมื่นล้านแน่นอนทำไมคุณถึงมั่นใจขนาดนั้นเพราะแฟนๆของ ยู จี ไอ โอ เอช ทั่วโลกให้ความมั่นใจกับฉันมากขนาดนี้ สำหรับว่าจะสามารถเอาชนะ Pokemon Mewtwo S Counter Attack ได้หรือไม่นั้นไม่แน่นอน ผมบอกได้คำเดียวว่ามีโอกาสคำถามที่สองเช่นเดียวกับข้างต้นคำถามที่สามอนิเมะละครของ pokemon กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตและคาดว่าแฟนๆ pokemon ทุกคนจะได้ชมในช่วงตรุษจีนทันทีที่แถลงการนี้ออกมา มีเสียงอุทานจากผู้ชมท่าทางตื่นเต้นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเพราะพวกเขาส่วนใหญ่นอกจาก reporter แล้วต่างก็เป็นแฟนตัวยงของ pokemon จริงๆได้ยินข่าวดีแบบนี้จะไม่ตื่นเต้นได้ยังไงโฆษณาแต่ พวกเขายังคงถูกบังคับรั้งไว้หลังจากที่ชูน่านเพิ่งพูดว่าถ้าพวกเขาส่งเสียงดังอีกพวกเขาจะจากไปโดยตรงคำถามสุดท้ายเมื่อชูหนานพูดแบบนี้เขาก็มองไปที่คนที่เพิ่งพูด มันเป็นลุงวัยกลางคนใส่แว่นและใบหน้าที่น่าสงสารและเขาพูดอย่างไร้คำพูดงานแถลงข่าวของภาพยนตร์แอนิเมชัน วาย ยู จี ไอ โอ เอช วันนี้ทำไมคุณถึงถามคำถามซุบซิบแบบนี้ลืมมันไปเถอะอธิบายให้ฉันเมื่อไม่นานมานี้หลังจากที่เขาสนุกสนานกับพี่สาวเจ้าเขาก็ไม่ได้สนใจและถูกปาปารัสซี่เข้าคิว จะว่าประมาทก็ไม่ได้ท้ายที่สุดเจ้านายของบริษัทแห่งหนึ่งของเขาก็มีปาปารัสซี่ติดตามเขาเช่นกันซึ่งเขาไม่คาดคิดด้วยเหตุนี้พี่สาวโจถูกแฟนๆผู้หญิงชูนั้นจำนวนมากทุบตีเกือบทุกวันในช่วงเวลานี้และมันก็เกิดขึ้นที่ชีเอ็นชีเอ็นชาวสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อชี้แจงเธอใช่ ภายใต้คำขออันแรงกล้าของซิสเตอร์โจเป็นการดีกว่าที่จะไม่ประกาศความสัมพันธ์นี้ก่อนมิฉะนั้นซิสเตอร์โจแทบจะไม่สามารถถ่ายทอดสดต่อไปได้มีคนเข้าจังหวะทุกวันถ่ายทอดสดดีๆแบบนี้ได้ยังไงพี่สาวโจและฉันเป็นแค่เพื่อนธรรมดาอืม อาจจะดีกว่าเพื่อนทั่วไปนิดหน่อยคล้ายกับเพื่อน ดังนั้นหยุดพูดเรื่องซุบซิบชูนั้นโกหกโดยไม่เปลี่ยนสีหน้าการถ่ายทอดสดของซิสเตอร์โจได้รับผลกระทบจากฉันในช่วงเวลานี้ฉันหวังว่าแฟนๆของฉันจะหยุดไปที่ห้องถ่ายทอดสดของเธอเพื่อติดตามจังหวะทันทีที่แถลงการนี้ออกมามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ผู้ชมรอบๆแสดงสีหน้าผิดหวังหลังจากนั้นพวกเขายังคงต้องการได้ยินว่าชูนั้นยอมรับว่าเขาและน้องสาวของโจรักกันเพราะแตงเหล่านั้นมีรสชาติที่อร่อย โฆษณา ในห้องถ่ายทอดสดเวลานี้แฟนๆหญิงของชูนั้นนับไม่ถ้วนกำลังรอให้ชูนั้นให้คำตอบสำหรับคำถามที่สี่เมื่อชูนานบอกว่าเธอกับพี่สาวโจเป็นแค่เพื่อนกันพวกเขาทั้งหมดก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกจิเมะสามีฉันยังโสดฮิฮิฮิรักนะแบบนี้ฉันยังมีโอกาสอยู่ไม่ใช่เหรอฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่ว่าพี่สาวโจไม่ดีสิ่งสำคัญคือฉันรับไม่ได้ที่สามีของฉันมีผู้หญิงอื่นฉันขอโทษพี่สาวโจฉันจะไปหาจรวดให้คุณในภายหลังเป็นเพื่อนที่ดีฉันนอนหลับไม่สนิทมา สองถึงสาม วันแล้วฉันฝันทุกวันว่าสามีของชูแนนและน้องสาวของโจกำลังจะแต่งงานแล้วฉันก็ตื่นขึ้นเพิ่มชั้นบนและฝันร้ายทั้งคืน ในที่สุดวันนี้ฉันก็นอนหลับได้อย่างสงบสุขอย่างที่คาดไว้แฟนๆชูแนนผู้หญิงเกือบทุกคนโล่งใจสำหรับสิ่งนี้แฟนๆผู้ชายในห้องถ่ายทอดสดอดไม่ได้ที่จะบ่นหลังจากเห็นสิ่งนี้ยังไงก็ตามคุณช่วยหยุดแฟนดอมทั้งหมดได้ไหมคุณชูน่านไม่ใช่ไอดอลแล้วถ้าเขาตกหลุมรักพี่สาวโจล่ะ ถูกต้องเป็นไปได้ไหมที่พวกคุณคิดว่าคุณสามารถอยู่กับชูนั้นได้ก่อนที่คุณจะพูดอย่างนั้นโปรดมองไปที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดในกระจกสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าฉันยังอิจฉามิสเตอร์ชูนั้นอยู่เล็กน้อย ใครไม่อิจฉาสิ่งนี้แต่มันไม่จำเป็นจริงๆไม่ต้องพูดถึงว่าพี่สาวโจไม่เลว ตอนนี้เธอเป็นน้องสาวคนแรกของแผนก pokemon โกของแพลตฟอร์มเดชว่ากันว่าค่าธรรมเนียมการลงนามหลายร้อยล้านต่อเมื่อนานมาแล้วสิบเจ็ดผู้หญิงพวกนี้บ้าไปแล้วและด้วยคำพูดเหล่านั้น แฟนบอลชายหญิงในห้องถ่ายทอดสะท้อนละกันอีกแล้วโฆษณาสำหรับสิ่งนี้ชูน่านไม่สามารถช่วยได้ท้ายที่สุดเขาไม่สามารถควบคุมความคิดของแฟนๆได้ตราบใดที่เขาสามารถพาซิสเตอร์โจออกจากกระแสน้ำวนนี้ได้นี่เป็นเหตุผลหลักว่าทำไมเขาถึงพูดเช่นนั้นในวันนี้ต่อไป หลังจากที่ชูนั้นตอบคำถามบางอย่างแยกจากกันเขาก็ยกมือขึ้นและหยิบรีโมทที่อยู่ข้างๆและกดไปที่โปรเจคเตอร์ที่อยู่ข้างหลังเขาช่วงเวลาต่อหน้านักข่าวทุกคนตัวอย่างภาพยนตร์แอนิเมชัน YUGIOH ปรากฏขึ้นในเวลาเดียวกัน พวกเขายังรู้จักชื่อแอนิเมชันนี้เป็นครั้งแรก ยู จี ไอ โอ เอช Red Eye Black Dragon ว้าวมีเสียงอุทานในที่เกิดเหตุมังกรดำตาแดงตัวจริงนี้ไม่ใช่กัดหลักของดองมหนึ่งในสมาชิกของทีมผู้ช่วยสอนเหรอเวอร์ชันละครนี้เกี่ยวกับมังกรดำตาแดงจริงหรือ แม้ว่ามังกรดำตาแดงที่แท้จริงจะได้รับความนิยมน้อยกว่ามังกรขาวตาสีฟ้าเล็กน้อยแต่ก็ยังเป็นที่นิยมอย่างมากในปัจจุบันมีเพียงไม่กี่คนในโลกที่ได้รับการ์ดใบนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเนื่องจากมังกรดำตาแดงนั้นหล่อมากราคาจึงสูงเกินจริงมากถึงสามสิบล้านหยวนต่อชิ้นกลับใจของคุณ ทุกคนเริ่มดูตัวอย่างอย่างจริงจังการแสดงตัวอย่างสามนาทีจบลงอย่างรวดเร็วแต่ทุกคนที่มาร่วมงานดูไม่พอใจเล็กน้อย ภาพในตัวอย่างแวบเข้ามาในความคิดของพวกเขาเป็นครั้งคราวทำให้พวกเขาอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้ทันทีโฆษณาคุณปิงปิงคุณมีคำถามอะไรไหม ชูนั้นชี้ไปที่บิงบิงซึ่งยกมือขึ้นและทำท่าทางว่าฉันต้องการถามคำถามและถามด้วยรอยยิ้มสิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นการสื่อสารล่วงหน้าที่ดีสิบเอ็ดบิงบิงเป็นครัวเรือนสัมพันธ์ คุณชูหลังจากดูตัวอย่างแล้วฉันตื่นเต้นมากฉันเลยอยากจะถามว่า ยู จี ไอ โอ เอช Red E Y E D Black Dragon นี้จะออกเมื่อไหร่บิงบิงยืนขึ้นด้วยความประหลาดใจและถามด้วยสีหน้าชื่นชมการแสดงออกถึงความรักของเธอไม่ใช่ของปลอมแต่เธอรักชูนั้นจริงๆในอีกสิบวัน ยู จี ไอ โอ เอช Red Eye Black Dragon จะได้พบกับแฟนๆของ ยู จี ไอ โอ เอช ทั่วโลกชูหนานพูดด้วยรอยยิ้มเบาๆใช่อัฟไม่เหมือนกับ pokemon การโต้กลับของมิวทูซึ่งออกฉายทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง คราวนี้ ยู จี ไอ โอ เอช Red Eye Black Dragon เล่นพร้อมกันทั่วโลก นอกจากนี้ยังต้องขอบคุณผลงานบ็อกซ์ออฟฟิศของ Pokemon Mewtwo X Counter Attack จนทำให้ต่างประเทศเช่นประเทศไม้เท้าและประเทศแห่งความงามอดไม่ได้ที่จะยอมพลีกายเพื่อถามชูนั้นประกอบกับคำขอโทษของนานาประเทศเมื่อคราวที่แล้วมิฉะนั้น มันไม่ง่ายเลยสำหรับ ยู จี ไอ โอ เอช Red E Y E D Black Dragon ออกฉายทั่วโลกคาดการด้วย ยู จี ไอ โอ เอช Red Eye Black Dragon ขึ้นทั่วโลกครั้งนี้ Box Office จะระเบิดยิ่งกว่า Pokemon Mewtwo X Counter Attack ท่านประธานชู ฉันอยากถามด้วยว่า Perfect Technology จะขายการ์ดเทพสามองค์ในยูกิโอเมื่อไหร่จากนั้นปิงปิงก็ถามขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวโดยรอบค่อนข้างไม่พอใจโฆษณาคุณจะวางใจในความงามของคุณได้อย่างไรเพื่อถามคำถามสองข้อ อย่างไรก็ตามชูหนานเพิกเฉยต่อการแสดงออกที่ไม่พอใจของคนเหล่านี้จากนั้นจึงพูดด้วยรอยยิ้มไพ่สามเทพจะสุ่มปรากฏในซองการ์ดหลังจากภาพยนตร์ออกฉาย แน่นอนว่าไพ่สามเทพและไพ่สามเทพนั้นไพ่ที่ทรงพลังเช่นนี้ โดยธรรมชาติแล้วมีเพียงสามใบในโลกใช่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการ์ดเทพสามใบในการ์ดของ ยู จี ไอ โอ เอช ไพ่สามเทพหรือที่เรียกว่าเทพมายาทั้งสามคือมังกรทยานฟ้าของโอซิริสทหารยักษ์ย้ายแห่งโอเบสและมังกรมีปีกของเทพแห่งดวงอาทิตย์ไพ่สามใบนี้เป็นไพ่เทพจริงๆตราบเท่าที่สามารถเรียกได้มันก็จะอยู่ยงคงกระพันโดยพื้นฐาน ดังนั้นในสายตาของแฟนๆ YUGIOH ส่วนใหญ่ความนิยมจึงสูงมาก เกือบจะอยู่ในระดับเดียวกับ Blue Eyes White Dragon ขอบคุณมากคุณชูคำถามของฉันจบลงแล้วบิงบิงนั่งลงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ เธอยังคงต้องการถามแต่สองคำถามนั้นมากเกินไปหากเธอถามคำถามที่สามแม้ว่าชูหนานจะยังคงตอบแต่เธอก็รู้สึกว่าเธออาจพบกับศัตรูอย่างบ้าคลั่งจากผู้รายงานต่อไปหลังจากชูนั้นตอบคำถามอีกสองสามข้อเขาก็ประกาศสิ้นสุดการแถลงข่าว แม้ว่านักข่าวที่ไม่ได้ถามคำถามจะรู้สึกเสียใจเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ไม่ได้พัวพันต่อไปแต่ส่งชูหนานออกไปแม้ว่าชูนั้นจะมีแฟนคลับผู้หญิงมากมายแต่เขาก็ไม่ใช่ไอดอลคนดังถ้าพวกเขายุ่งเกินไปคุณยังอยากได้งานอยู่ไหมเขาเป็นเศรษฐีพันล้านแต่สิ่งที่ไม่มีใครสังเกตเห็นคือ หลังจากที่ชูแนนจากไปบิงบิงก็จากไปอย่างเงียบๆและทิศทางของการเดินทางก็เหมือนกับของชู แนน โดยไม่รู้ตัวสิบวันผ่านไปและวันนี้เป็นวันเปิดตัวแอนิเมชันละคร YUGIOH YUGIOH Red Eye Black Dragon ประตูโรงหนังใหญ่คับคั่งไปด้วยผู้คนคนเหล่านี้ล้วนเป็นแฟนของ YUGIOH ไม่สิพูดตรงๆพวกเขาเป็นแฟนของชูแนนและ Perfect Technology เนื่องจากมีกลุ่มเล็กๆครึ่งหนึ่งไม่เล่น ยู จี ไอ โอ เอช พวกเขาจึงเป็นแฟนเกม pokemon โก แต่เพราะ ยู จี ไอ โอ เอช Red Eye Black Dragon ผลิตโดยชูนั้นพวกเขาจะมาสนับสนุนไอดอลของพวกเขาโดยธรรมชาติณขณะนี้ที่ทางเข้าโรงภาพยนตร์ของแวนด้าเป็นเหมือนตลาดผักที่มีเสียงดัง ทั่วไปเวนเอ้ยที่นี่คนเยอะเกินไปแล้วใช่ไหม อาอาตั๋วของฉันคือเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและตอนนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีแล้วฉันไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เลย มันเกือบจะถึงเวลาที่จะเริ่มแล้วไม่ต้องห่วงโรงหนังที่นี่บอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเวลาโดยรวมจะล่าช้าไปครึ่งชั่วโมง ดังนั้นยังมีเวลาอยู่ไม่เป็นไร มันทำให้ฉันกลัวแทบตายฉันคิดว่าฉันจะพลาดช่วง สองถึงสาม นาทีแรกโรคย้ำคิดย้ำทำบอกว่าไม่สามารถยอมรับได้รีบไปตรวจตัวก่อนฉันรอไม่ไหวแล้วล่วงเวลามีคนมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งนี้สร้างแรงกดดันอย่างมากต่อเจ้าหน้าที่โรงหนัง โชคดีที่คุณภาพของคนเหล่านี้ค่อนข้างสูงและไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการกระโดดเข้าคิว ดังนั้นแม้ว่าอารมณ์จะร้อนรนเล็กน้อยแต่อย่างน้อยพวกเขาก็รักษาความสงบเรียบร้อยไม่ไกลชายสวมแว่นกันแดดกำลังดูทั้งหมดนี้หลังจากนั้นไม่นานโฆษณาเขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและโทรออกสวัสดีครับคุณมะอย่างที่คุณคาดไว้สถานที่เต็มแล้วใช่มันคือมอหัวเทงที่ปลายอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์แม้ว่ามอหัวเทงจะเสื่อมโทรมไประยะหนึ่งเพราะความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับต่อ pokemon ใน Battle Pokemon แต่ราคาหุ้นของ เพนกวินก็ลดลงเช่นกัน หากไม่ใช่เพื่อการลงทุนในอุตสาหกรรมอื่นๆจำนวนมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบางทีเพนกวินอาจล้มละลายทันทีหลังจากปรับตัวได้ไม่นานนี้มอหัวเทงตัดสินใจเนื่องจากเกมไม่สามารถเอาชนะ Perfect Technology ได้จึงเริ่มด้วยภาพยนตร์ถูกตังเขาวางแผนที่จะดัดแปลงเกมยอดนิยมหลายเกมก่อนหน้านี้และนำทั้งหมดนั้นขึ้นจอใหญ่ไม่มีต้นฉบับอีกต่อไป ด้วยความนิยมในปัจจุบันของ YUGIOH และ pokemon เขาเชื่อว่าตราบใดที่ภาพยนตร์แอนิเมชันมีคุณภาพเพียงพอก็น่าจะทำเงินได้ไม่ยาก ดังนั้นเขาได้ส่งคนไปดูการเปิดตัว ยู จี ไอ โอ เอช เป็นพิเศษ ตามที่คาดไว้มันแออัดเกินไป นอกจากนี้ยังเห็นได้ว่าตลาดภาพยนตร์แอนิเมชันในลองกูโอได้รับการเปิดกว้างโดย Perfect Technology และ ชู เอ็น เอ เอ็น ภาพยนตร์ละคร pokemon เรื่องสุดท้ายไม่ใช่ข้อยกเว้นเป็นที่คาดการณ์ได้ว่าความนิยมของ YUGIOH จะไม่ต่ำกว่า Pokemon เอ็ม อี ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู โอ เอส Counter Attack อย่างแน่นอน ตะคอก หลังจากวางสายโทรศัพท์มอฮวเทงได้โทรหาบุคคลที่รับผิดชอบแผนกฤตินติแช่นโดยตรงและขอให้เขาเลือกเกมที่ได้รับความนิยมก่อนหน้าเพนกวินทันทีเพื่อทำการดัดแปลงเราเก่งในเกมแต่ถ้าเราทำเขาไม่ได้ แอนิเมชันก็จะไม่มีวันล้มเหลวใช่ไหม หลังจากที่มอฮเทงยกนิ้วขึ้นและเคาะเดสก์ท็อป สองสาม ครั้งเขากล่าวว่าก่อนที่จะสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันให้ปล่อยมังงะออกมาก่อนเพื่ออุ่นเครื่องและนวนิยายก็สามารถติดตามได้ตามความนิยมของเกมเหล่านี้มาก่อนเก่าแฟนๆจะฟินอแน่นอนความรู้สึกยอมจ่ายแม้ว่าเราจะไม่โด่งดังเท่ายูกิโอและ pokemon แต่เราก็สามารถทำเงินได้มากมายแน่นอนล่าสุดโฆษณาหลายคนในคณะกรรมการเริ่มไม่พอใจเขาแล้วเพราะรายงานทางการเงินของเพนกวินในปีนี้จะไม่ดีอย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงต้องการแอนิเมชันที่เร่าร้อนเพื่อรักษาตำแหน่งของ เขาให้คงที่ครับคุณมา เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้รับผิดชอบแผนกผลิตแอนิเมชันก็ทำได้เพียงเห็นด้วยใบหน้าที่ขมขื่นเพราะเขาไม่คิดว่าตัวเองจะทำแอนิเมชันที่ดีได้แอนิเมชันดัดแปลงเกมนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้แบบสบายๆมีปัญหานับไม่ถ้วนที่เกี่ยวข้องและเนื่องจากพื้นที่จำกัดจึงเป็นเรื่องง่ายที่จะมีแผนการที่ทำให้แฟนเกมบ่นและสิ่งต่างๆเช่นการทำลายผลงานต้นฉบับนั้นเกิดขึ้นนอได้ง่ายแต่ในเวลานี้มวเทงถามในฐานะผู้ได้รับค่าจ้างแม้ว่าเขาจะพบว่ามันยากแต่เขาก็สามารถจ่ายได้มิฉะนั้นคุณจะตกงานอันหนึ่ง ฉันได้ยินมาว่า Perfect Technology ก็กำลังรับสมัครคนเช่นกันถ้าคราวนี้เพนกวินยังตายอยู่ฉันควรจะหนีดีไหมดูเผินๆผู้รับผิดชอบกำลังฟังคำขอบางอย่างของมวเทงและพยักหน้าไปนอครั้งคราวเพื่อแสดงความเข้าใจของเขาแต่ในใจของเขาเขากำลังคิดเกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนงานศูนย์ขอดอกไม้แต่มวเทงไม่รู้ทั้งหมดนี้โดยธรรมชาติเขาอดไม่ได้ที่จะดีใจที่เห็นว่าอีกฝ่ายเข้าใจคำขอของเขาเอาละลงไปเตรียมตัวให้พร้อมฉันจะรับประกันว่าเงินทุนสำหรับครั้งนี้จะเพียงพออย่างแน่นอน ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้คุณภาพแอนิเมชันใกล้เคียงกับ pokemon และยูกิโอเวอร์ชันละครแอนิเมชันมากที่สุด ในที่สุดมอฮวเทงก็พูดประโยคนี้ครับท่านผู้รับผิดชอบไม่มีอะไรจะพูดพยักหน้าและออกจากสำนักงานโฆษณาเร็วๆนี้หนึ่งวันผ่านไปไม่น่าแปลกใจที่ Box Office วันแรกของ ยู จี ไอ โอ เอช Red Eye Black Dragon แซงหน้า Pokemon Mewtwo S Counter Attack ได้อย่างง่ายดายศูนย์ เหตุผลนี้เป็นธรรมชาติเพราะมีแฟนๆของ Perfect Technology มากขึ้นเรื่อยๆ เอ ไอ Wu และ Wu เสี่ยวก็ไปดูหนังด้วยสำหรับสิ่งนี้สื่อต่างๆเริ่มรายงาน The Box Office วันแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า พันล้านและ YUGIOH Red Eye Black Dragon เข้ายึดกระบองจาก Pokemon Mewtwo S Counter Attack ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีการดึงเป้าบางคนกำลังปีนขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกครั้งเทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบทำเงินได้มากมายตามข่าวที่เชื่อถือได้เพนกวินเลือกที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์แอนิเมชันหลังจากเลิกเล่นเกมและเทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบตัวต่อตัวลงทุนมหาศาลดัดแปลงจากเกมยอดนิยมมุ่งมั่นที่จะผลิตแอนิเมชันที่เหนือกว่า YUGIOH Red EYED Black Dragon เพนกวินกำลังมาแรงในครั้งนี้มันจะกลายเป็นคู่แข่งงอที่สมบูรณ์แบบทางเทคโนโลยีหรือไม่เพนกวินหมาป่ากำลังจะมานอกเหนือจากการถล่มบ็อกซ์ออฟฟิศในวันแรกของ U G I O H สื่ออื่นๆรายงานว่าเป้าหมายต่อไปของมอวเทงและเพนกวินคือการสร้างภาพยนตร์การ์ตูนสำหรับสิ่งนี้ชูหนานเพียงแค่ยิ้มต้องการที่จะเหนือกว่า Y U G I O H และ pokemon โดยพื้นฐานนอนแล้วเป็นไปไม่ได้เพราะภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนี้อยู่ภายใต้พรของระบบเกือบสมบูรณ์แบบแล้วกำลังคนยากที่จะชนะแต่น่าสนับสนุนว่ามอวเทงสามารถมีจิตวิญญาณแบบนี้ได้ถ้าเขาล้มลงง่ายๆก็คงไม่สนุก ห้า โดยธรรมชาติแล้วมอวเทงก็เห็นรายงานของสื่อเช่นกันและเขาอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากแต่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะหยุดเพียงแค่นั้นและเขาได้เริ่มการผลิตแล้วฉันได้ลงทุนเงินไปเป็นจำนวนมากและฉันก็เตรียมตัวอย่างดีลับดาบให้คมและเตรียมพร้อมที่จะทำงานใหญ่ ในขณะที่ชาวเน็ตหลายคนเยาะเย้ยแต่ก็มีหลายคนที่ชื่นชมมันและพูดว่ามันกล้าหาญจริงๆแน่นอนยกเว้นหมาหัวเต็งที่สามารถแข่งขันกับเทคโนโลยีที่สมบูรณ์แบบได้ไม่มีบริษัทอื่นใดกล้าทำเช่นนี้ท้ายที่สุดไม่มีใครอยากล้มละลายสำหรับชาวเน็ตส่วนใหญ่ถือเป็นความสนุกสนานหลังอาหารค่ำในไม่ช้าสองวันผ่านไปนับตั้งแต่การเปิดตัว Y U G I O H Red Thai Black Dragon และประเด็นร้อนดั้งเดิมยังคงเพิ่มขึ้นทุกวันเหตุผลหลักคือหลังจากเปิดตัวหนึ่งวันมันออนไลน์บนแพลตฟอร์มวิดีโอในประเทศที่เรามักจะร่วมมือด้วย ผู้ที่ไม่สามารถไปดู ศูนย์ สี่ ศูนย์ ในโรงภาพยนตร์ได้ก็ซื้อลิขสิทธิ์การออกอากาศไว้ดูที่บ้านด้วยเป็นเวลาสองวันติดต่อกันปริมาณการเล่นยังเป็นเป้าหมายอย่างมากนี่เป็นเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นและจำนวนการออกอากาศในต่างประเทศนั้นน่าประหลาดใจยิ่งกว่าสิ่งนี้ทำให้ความนิยมของหัวข้อเพิ่มขึ้น สิ่งที่ชาวเน็ตส่วนใหญ่กังวลคือความจริงที่ว่าแฟนๆของ Y U G I O H และแฟนๆของ pokemon โกกลั่นแกล้งกันนั้นไม่ได้เกิดขึ้นท้ายที่สุดแล้วแฟนๆสองคนนี้เป็นแฟนตัวยงของ Perfect Technology ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายพวกเขาทั้งคู่เป็นสมาชิกในครอบครัวและมีคุณภาพสูงและไม่มีการตบหน้ากัน ไม่ว่าจะเป็น Y U G I O H Red Tide Black Dragon หรือ Pokemon Go Super Q Counter Attack ต่างก็ยอดเยี่ยมแต่ละตัวมีลักษณะเฉพาะของตัวเองฉันชอบทั้งคู่และฉันเล่นทั้งสองเกมไม่มีข้อขัดแย้งแม้แต่ผู้นำของสหภาพเกมทั้งสองยังเพิ่มเพื่อนให้กันแนะนำวิธีการเล่นเกมและอื่นๆซึ่งเป็นความสามัคคีกันมาก นี่คือสิ่งที่ชูนันต้องการเห็นโฆษณาเป็นสิ่งที่ดีที่ผู้เล่นทั้งสองเกมไม่เหยียบกันและอยู่ร่วมกันอย่างสันติอย่างไรก็ตามเงื่อนไขการแข่งขันนี้ใช้เวลาไม่นานมีตอนเล็กๆอยู่ตรงกลางบล็อกเกอร์แพลตฟอร์มได้เปิดฟอรัมเพื่อเปรียบเทียบทั้งสองเกม ดูเผินๆดูเหมือนเกมประจบประแจงแต่แท้จริงแล้วกำลังนำสงครามปล่อยให้แฟนๆของทั้งสองครอบครัวต่อสู้กันเองและทำลายความสงบสุขซึ่งจะนำความขัดแย้งมาสู่เกมและทำให้เกิดเงาในความเป็นจริงเมื่อเกม Y U G I O H ออกมามีบล็อกเกอร์เล็กๆ สองสาม คนที่ทำสิ่งเหล่านี้เพื่อเพิ่มความนิยมและจบลงด้วยความเศร้า แต่ชูน่านขอให้ผู้ช่วยของเขาโรสตรวจสอบและพบว่าน้ำที่อยู่ด้านหลังบล็อกเกอร์นี้ลึกมากเขาไม่ใช่คนที่แสดงตัวคนเดียวแต่เอาเงินคนอื่นมาทำสิ่งต่างๆเพื่อจัดการกับคนที่มีแรงจูงใจแอบแฝงชูนั้นมีกลอุบายของเขาเอง ขั้นแรกให้หาคนเพื่อดูว่าใครอยู่เบื้องหลังปัญหาแล้วค่อยฟ้องโดยตรงและสุดท้ายจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดาย Perfect Technology มีแฟนๆอยู่ทั่วโลกและหลังจากถูกเปิดโปงเบื้องหลังเบื้องหลังมันไม่ง่ายเหมือนการถูกปรับคุณสามารถจินตนาการได้ในภายหลัง เหตุการณ์นี้เป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆและไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อทั้งสองเกมและผู้เล่นยังคงเล่นเกมตามปกติอย่างไรก็ตามเมื่อความนิยมของ ยู จี ไอ โอ เอช Red Eye Black Dragon เริ่มลดลงชาวเน็ตก็นึกถึงอีกสิ่งหนึ่ง เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ข่าวล่าสุดกับชูนะในระหว่างการสัมภาษณ์เขาเคยพูดว่าเซนเชนกาสุดยอดการ์ดของ วาย ยู จี ไอ โอ เอช จะสุ่มปรากฏในซองการ์ดหลังจากอนิเมะออกฉายไพ่สามเทพเป็นไพ่สุดยอดหรือที่เรียกว่าเทพสามองซึ่งได้แก่มังกรทยานฟ้าทหารเทพยักษ์และมังกรมีปีก ทั้งเกมมีเพียงสามตัวเท่านั้นซึ่งหายากมากเมื่อจั่วไพ่เทพเจ้าหนึ่งในสามใบได้ก็จะสามารถพลิกกลับได้อย่างสมบูรณ์เมื่อเทียบกับมังกรขาวตาสีฟ้ามันเทียบเท่ากับบการอยู่ยงคงกระพันไม่เพียงแค่นั้นเมื่อการ์ดทรีกัสออกมาอันดับบันทึกของผู้เล่น วาย ยู จี ไอ โอ เอช อาจจะถูกสับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดโฆษณา ในความคิดของแฟนๆเซนเชนการ์ดเป็นจุดเปลี่ยนที่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมของพวกเขาได้วันนี้หนังเข้าฉายสองวันแต่ไม่มีข่าวไพ่เทพสามองเลยถ้าไม่มีข่าวแสดงว่ายังไม่มีใครจั่วไพ่สามเทพแต่ในความเป็นจริงตั้งแต่ภาพยนตร์ออกฉายฝูงชนที่ไม่มีเงินขาดแคลนก็เริ่มจั่วซองการ์ดอย่างเมามันที่ด้านหลัง ในหมู่พวกเขามีลีเทียนและอาจารย์ใหญ่วองลีเทียนไม่ใช่รุ่นที่สองที่ร่ำรวยครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวที่มีฐานะดีเขาเคยเป็นผู้ประกาศข่าวตัวน้อยที่ไม่มีใครรู้จักแต่เพราะเขาถือชิงลองบายันไว้ในมือและการดวลกับอาจารย์ใหญ่วองเขาจึงชนะบทที่สองของชิงลองบายัน ตั้งแต่นั้นมาเขาก็กลายเป็นที่นิยมและมีชื่อเสียงมากขึ้นบนแพลตฟอร์มการถ่ายทอดสด ดังนั้นเขาจึงทำเงินได้มากมายและมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เพียงพอเมื่อข่าวของไพ่สามเทพเผยแพร่ออกไปเขาก็รวบรวมกลุ่มไพ่จำนวนมากวางแผนที่จะลองเสี่ยงโชค ไม่จำเป็นต้องพูดประธานวังคนรวยรุ่นที่สองไม่ได้ขาดแคลนเงินและได้ใช้จ่ายเงินและทองคำคริปทอนพยายามที่จะได้รับไพ่สามเทพเมื่อเขามีไพ่สามเทพแล้วเขาจะสามารถกลับไปยังจุดที่เขาเคยอยู่ในเวลานั้นได้และเขาจะสามารถเอาชนะหลี่เทียนได้อย่างแน่นอน แต่โชคไม่ดีของทั้งสองคนผ่านมาสองวันแล้วยังไม่มีใครจั่วไพ่เทพหลักได้แน่นอนว่าไม่มีใครจากทั่วโลกได้รับวันนี้หลี่เทียนซื้ออีกชุดหนึ่งและหลังจากจั่วไพ่ไร้ประโยชน์ออกมาหลายใบเขาก็รู้สึกหดหู่ใจเล็กน้อย เมื่อเผชิญหน้ากับการถ่ายทอดสดผู้ชมหลายสิบล้านคนพูดอย่างหมดหนทางว่าแน่นอนมันไม่ง่ายเลยที่จะได้เซนเชนการ์ดวันนี้เป็นอีกวันที่วุ่นวายคนดูก็แสดงความเห็นใจทั้งเกมมีการ์ดเซนเชนเพียงสามใบพวกมันหายากกว่าชิงลองบายันและชิงลองอัลติเมทไอด้วยซ้ำ มันจะง่ายขนาดนั้นได้ยังไง ถูกต้องมองออกไปโฆษณาผู้ที่สามารถจั่วไพ่เทพหนึ่งในสามใบได้จะต้องได้รับความโปรดปรานจากเทพีแห่งโชคเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะมีโชคเช่นนี้ในชีวิตฉันได้ยินมาว่าอาจารย์ใหญ่หวังใช้เงินอย่างบ้าคลั่งแต่เขาไม่ได้รับอะไรเลยพวกเราไม่ต่างจากคนรวยรุ่นที่สองคุณอารมณ์ดีขึ้นหรือยังหลี่เทียนไม่แปลกใจที่อาจารย์ใหญ่หวังใช้เงินท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีที่ไม่ต้องการได้ไพ่สามเทพเขาแค่กังวลเล็กน้อยว่าเมื่อไพ่สามเทพออกมาตำแหน่งของเขาที่อยู่บนสุดของการจัดอันดับจะสูญเสียไปน่าหดหู่ใจจริงๆหลี่เทียนกดไปที่อันดับนักสู้ด้วยความหดหู่ใจตั้งใจจะดูสถิติของตัวเองอีกครั้งเพื่อให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นแต่เมื่อเขาเปิดมันเขาพบว่ามีความผันผวนในการจัดอันดับ สามจุดหก และ สองร้อย อันดับแรก ความสามารถในการโดดเด่นท่ามกลางผู้เล่นในประเทศที่ทำลายสถิติหลายร้อยล้านและกลายเป็นผู้เล่น สองร้อย อันดับแรกนั้นทรงพลังมากและแม้แต่ผู้เล่นทั่วไปก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ดังนั้น leaderboard นี้จึงไม่ได้รับการ refresh เป็นเวลานานและเต็มไปด้วยชื่อที่คุ้นเคย แต่วันนี้ชายคนหนึ่งชื่อเจียงฟานพุ่งเข้าหาคนสองร้อยคนจริงๆและเขาเป็นหนึ่งในคนมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบคนมันไม่สมเหตุสมผลสักนิดที่สถิติมีมากกว่าหนึ่งโหลในคราวเดียวผู้ชมได้เห็นสิ่งนี้และรู้สึกประหลาดใจอย่างมากสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร Leaderboard จะ refresh เมื่อไหร่ทำไมฉันไม่รู้ หน้าผาแห่งนี้ได้จั่วไพ่สามเทพไม่เช่นนั้นสถิติคงไม่แข็งแกร่งขนาดนี้ ถูกต้องกาสามเทพปรากฏตัวแล้ว